น้องๆ คนไหนยังไม่ได้กดติดตาม Papapha ในช่องนี้ก็สามารถกดติดตามได้ที่ปุ่มสีแดงตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่พา ก็สามารถกดปุ่มแจ้งเตือนตรงกระดิ่งนี้ได้เลยค่ะ ก็ฝากติดตาม Papapha กดไลค์กดแชร์ให้พี่พาด้วยเนาะ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่พาทำคลิปดีๆ ต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้วันพุธนะกลับมาแชร์สูตรสไลม์กันอีกรอบหนึ่งเนาะวันนี้มาจากน้องอะไรไม่ได้เขียนบอกนะคะ แต่เป็นสไลม์ชื่อสูตร Slime วิปครีมนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นวิปครีมไหมวันนี้อุปกรณ์น้อยนิด แล้วก็ดูท่าจะแบบทำได้นะ <laughs> เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะ อุปกรณ์ง่ายๆนะคะ กาวน้ำใสนะคะ แล้วก็ครีมอาบน้ำวันนี้เราใช้ของ Baby m i นะคะ เพื่อให้มันเป็นใสเนาะอาจจะไม่ใส่สีหรือเปล่าเดี๋ยวดูอีกทีนะคะ แล้วก็แป้งฝุ่นค่ะเขาจะทำให้เป็นวิปครีมเพราะแป้งฝุ่นจะเป็นขุ่นนะ เราไม่จำเป็นต้องใส่สีก็ได้เนาะอุ้ยมีไก่ขันด้วย น้ำยาทำสไลม์ Papapha หรือว่าจะเป็นน้ำบอแลกก็ได้นะคะ ได้ทั้งนั้นเลยนะ ถ้ายังไงเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ น้องบอกว่าใส่กาวใสตามต้องการเลยนะคะ พี่พาจะใส่ 10 ช้อนชาแล้วกันเนาะกาวใส 10 ช้อนชาค่ะ
Wood and clay will wash away, wash away, wash away. Wood and clay will wash away, my fair lady.
ไปนะคะ น้องบอกให้ใส่แป้งมากกว่ากาวค่ะ มากกว่ากาวก็จัดไป อย่าให้เสีย <laughs> ชอบเลยสนุกเลย แล้วก็เอาให้มันทุ่มๆกาวอย่างนี้ ดีป่ะ มากเลยละมากเลยละตอนนี้หายใจไม่ออกแล้ว <laughs> ต่อด้วยครีมอาบน้ำ1-2 ปั๊ม เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เป็นปั๊ม เราก็ใส่ประมาณ 2 ช้อนชาได้ค่ะ 1 2 คนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วใส่น้ำยา แค่นี้ แค่นี้เลย
Falling down, London Bridge is falling down, my fair lady.
ค่ะตอนนี้ทุกอย่างก็เข้ากันแล้วนะ เดี๋ยวพี่พาจะใส่น้ำยาทำสไลม์ลงไปเลย เป็นของ Papapha นะคะ ไม่มีใช้บอแลกได้นะคะ ขอใส่1ช้อนก่อนนะคะ โอ้1ช้อนก็ได้แล้วนะเนี่ย โอ้โอ ได้หรือเปล่า อาจจะใส่เพิ่มอีกนิดหน่อยก็ได้นะคะ แต่เราลองคนก่อนค่ะ โอ้โอ ตวัดไปโน่นเลย ตวัดไปโน่นเลยใส่อีกนิดนึงนะ โอ้ไม่นิดแล้วค่ะ ใส่เยอะอีกแล้ว เจ๊พา แล้วทำไมไม่ใช้ไม้พายคะ เตรียมไม้พายมาด้วยนะ ไม่ได้ใช้ไม้พายเลย โอ้โอ มีน้องมาคอมเมนต์บอกในไลน์นะไลน์ขายของอะว่าพี่พาทำสไลม์เกิน100 EP ได้ไหมคะ ไม่รู้ยังจะมีคนชอบอยู่หรือเปล่านะอาจจะมาทำแบบว่าสูตรอื่นๆถึงไม่ได้แชร์สไลม์จากทางบ้านพี่พาก็อาจจะไปหาสไลม์สูตรดีๆมาให้ก็ได้เนาะอุ้ยหนึบมากเลยอะ หนึบมากเลยเหมือนวิปครีมเลยดูดิยืดหนึบมากเลยนะเฮ้ยคือดีอะดูดิ คือดีเลยอะอันนี้ยังไม่เข้ากันดีนะเดี๋ยวพี่พาจะไปนวดเขาให้เป็นก้อนก่อนความรู้สึกเหมือนแป้งอะไรอะสไลม์กินได้ตอนนั้นที่เคยทำอะนานๆแล้วอะสไลม์กินได้อะไรสักอย่างนี่แหละหนึบๆอย่างนั้นเลยอะอุ้ยเหมือนของกินเลยอะคนให้เข้ากันก่อนเนาะ โอเคก็ได้แล้วนะสไลม์วิปครีมของเราคือดีอะดีมากเลยนะเนี่ยพี่พาคิดว่าเนื้อหนึบๆมากๆเลยใส่แป้งลงไปแล้วเป็นเนื้อหนึบๆอย่างนี้นี่เองนะเฮ้ยคือดีอะคือแบบเนี่ยเขาจากที่เป็นสไลม์ใสถูกไหมถ้าเราไม่ใส่อะไรเลยอะพอใส่แป้งลงไปมันก็กลายเป็นสไลม์ขุ่นได้เลยอัตโนมัติเราลองจิ้มฟินดูมา ไม่ได้จิ้มฟินมาหลายคลิปแล้วพี่พาให้คะแนน9คะแนนค่ะ ดีใจด้วยนะคะนี่เราก็รู้เลยนะว่าไม่จำเป็นต้องอุปกรณ์เยอะสไลม์ของเราก็สามารถจิ้มฟินได้ไม่ต้องอุปกรณ์เยอะอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยดีไหมล่ะน้องๆคนไหนมีสูตรดีๆก็คอมเมนต์บอกพี่พาได้นะเราก็ยังคงแชร์สูตรให้เพื่อนๆเผื่อใครที่ยังนั่งทำสไลม์อยู่และหาสูตรใหม่ๆเรื่อยๆไปเนาะเอาไว้เล่นนะก็เล่นทีละเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ก็พอนะคะพอมันเริ่มเก่าก็ทิ้งไปเล่นเสร็จก็ล้างมือนะคะไม่ให้เป็นภัยต่อตัวเองเนาะเล่นแล้วต้องรู้จักเล่นด้วยนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนค่ะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Clay, build it up with wood and clay, my fair lady.